เมืองไทยไปตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้เจโลมาที่ร้านกาแฟนะคะ ร้านไอติมร้านหนึ่งที่เอเธนส์นะเป็นร้านโปรดเนาะคือร้าน Little Cook นะคะ Little Cook เป็นร้านที่บอกว่า แม่เจ้ามากจะพาไปชมค่ะ จะพาไปชมนะคะ อันนี้เป็นสาขาสองนะคะ อยู่ใกล้กันกับสาขา แรกนะคะ ร้านนี้จะเปิดเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงเพาะ winter เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะเธอ Please sorry <laughs> Thank you.
And your hot chocolate.
Thank you. Whoop. ต่อนะคะ ก็ร้านก็แบบจะตกแต่งสไตล์แบบว่า นางฟ้าของคริสต์มาสนะคะ เหล่า angel ต่างๆ ใดๆนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะเนี่ย นี่คือความประดับประดานะ ความประดับประดาเดี๋ยวจะพาไปชมแป๊บๆไม่นะโทษที จะพาไปชมเล็กๆน้อยๆนะคะ ร้านนงมุมอื่น ความเก๋ความไก่นะ นี่ อันนี้คือทางเข้านะคะ อันนี้เป็นสาขาที่สองนะอย่างที่บอกคือสาขาที่สอง นะคะ เดินมาก็จะมีบรรยากาศแบบว่า Wonderland นะ เธอ ฉันเกิดมาก็ อันนี้แหละ ฉันก็ฮือฮามากเลยนะ ฉันฮือฮา ฉันว้าวไฮมาก ฉันไม่มีอะไรจะเอ่ยนะเธอ เธอดูสิ การตกแต่ง decoration ของเขา มันสุดมาก มันสุดมากแก มันสุดมากนะคะ อ่า มา มาเจอไกด์ผีแล้วค่ะ ไกด์ผี
อะไรล่ะคะ
เรา เราอยู่ร้าน Little Cook นะคะ ชอบไหมคะ ชอบมากๆ แม่ชอบมากๆนะคะ ให้บรรยากาศที่เก๋ไก๋มากนะคะ ชอบมากๆเลย ช็อกโกแลตร้อนนะคะ ต้อนรับคริสต์มาสนะคะ อืม อืม แม่ถือ ถือกล้องให้ลูกสาวหน่อย ถือ ถือค้างๆนะ เดี๋ยวจะกินช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตเพื่อนๆโชว์ ชื่นใจ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปขอไปดื่มช็อกโกแลตต่อนะคะ ยังไงมีโอกาสก็มาเที่ยวเอเธนนะคะ ร้าน Little Cook Little Cook นะคะ Little Cook ก็มาจาก Captain Cook นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย Happy Wonderland.